สบายดีปลุงพ่อปอกับซองมาลุงปลุงไงมานี่กะปลาดิปลาลุงมึงก็เล่นกันแเสพมีตำมักทั่วอันนี้ย่างปลาเนี่ยยางปลาใหม่ปลาสมปลาจ้มน้องไอ้ซมปลาจ้มย่างปลาปนิน่ง <c oughs> บุรีกีเติงมันสมปลาแม่นเด้อพี่นอ้องไอซีสุขสุขกัน สมองสบอนสมป้าก็ซุกแล้วอยู่ในต่างประเทศมีข้ามาติดตามครับส้มสองบางลูกนาเป็นน้องเนาะดี่เขาแรงน้อกันแซ่บเด้อสบายดีพลุงลมกระเป๋าเขาเสียบลงเรื่องอะไรนะมันนี่ก็บจริงอะแรงที่เขาเป็นไหมมีจำถั่วป so an ิ um ้งปลาปิ้งปลากระจำถั่วก็แซ่บมันนี่ ปาต yani. oh, no ัวมาหากินนี่ไปไปกินเดือนหนึ่งนะครับเลยนะโหอุจน้องเนย่ารงเด้อต้นยามีหญ่สุกๆนม่ตาคุณยายมาัวมาใส่อย่านี่าลดเดเลยโหลเดขนาดพี้น้องเนี่ยเปล่าอะไร แม่พอรุงเห็ดรลยยากแค่เราคอยบุเป็นน,อนาา้องกัำมยาหนาแล้วเคยเห็ดด้วเห็เป็นโอ้โหิะโหดเลย ห้าตอนคือคือมอนมึนงใส่เวลาขุดหยอดไปเลยโอ้อย่างปลาพี่น้องไงมนมัดมากเศษมนกันพี่น้องไง ไปไนแตนอยางกินกระเดยไม่ใช่เนี่ยฮะกรชิมกันนี่กระเดยมันบอยอย่างนี้มากุนอะไรดิกระเดยมันอะไรบอสกระปุกอะกระบองอะกระปุ่งนก่งใสาย

เป็นปีแล้วทำเลยเป็นปีลแล้วแล้วย่บานปีกายนห้องบริกนนเนาะบริห็นเนาะจริงปลา,าทวีนเนี่ปลาขาวปากปลเทียนลืมปลาทูีปาลปาตุ้งเม่เราไปงเทขคืนมากเไปงเทขึ้นมากกัช่วงหน,น้าฝนอะยังคือกตัวอตูุพีนองเอง้ยออกมากหมด กักโตแล้วก็บริหากิน้บริกินยอขอกมากสลได้กินเลยครับปลาโ่งานผลนมนก็มีปลาเนาะห้าลัดเนาะนาแหลงก็แหลวและนองไายบุมีสมูปลาไส้พีไส้นองแบ่งให้กินกันลปยัง เออมวลเออน้องเขาหาเขากบแบนหัน,หน่ก็ออกไปหาขงเขาคนิี่มากพี่น้องยกักตัวกับช่เดือนเกี่ยวเยขาเลยชองเดือนอือต่ำทัวพี่น้องไหมรถเด็ดขึ้นกัหนยหนอยหนอะเลย

Lốp mỏ vô đây, thì nào ơi Xẹp xẹp, không cần rút không rút ไม่เห,หรอ้หขาวนะมองแต่ว,น,วนเวียวกันเลยมาวานไรยังฟูขึ้นยังขึ้นมาหนึ่ค,ครับทั้งขึ้นก็จะขึ้นรอบบ้านเแหนะเพราะว่าเรา ไปบอลบุญละป้าไม่นีละชาโตเบุญไปหมดคืออะไรก็หนุนสิทำเพศบุญไลยเสื่อนเชื่อก็เฮ็ดแต่บุญกองบุญให้พ่อให้แม่ให้บรรเทาบมรเทาอย่างเงี้ยบุญชุดเดื่อนชุดยังว่ายง่ายก็แบบห้าแตงแกะนะพี่น้อง ถวายสังฆทานพระเขาให้พระแล้วก็ชูเรื้อแล้วก็ขอพระวันหน้าให้ลุงสงบปกติอยู่ดีดนี่แห้งวันนี้เศร้าไวัยเนาะแม่นงานเลี้ยงกับเจ้าของเนาะแม่ <c oughs> แม เพงทุกย่างมาสนุกแค่ข้าที่เก่าค่ขอขอบคุญขอบคุณน้ำเพลิน่าคือลุงบอยกับกัวบ้านหลังที่เที่ยวกับเพลินก็เป็นสะพานบุญให้แล้วก็ขอบคุญขอบคุณน้ำเพลินพี่น้องเนียแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีสุขุสุขคนเอฟซีสุขุสุขคนที่สามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจอจมาตลอดนะแม่ขอบคุณลุงบอยขอบคุณมีวันนี้แต่ผมมีเอฟซีในวันนี้ ว่าหนพี่น้องเฮ้ผมพอานน่าป็นอยู่สนุกสบายอยู่เด็นเป็นสุขฮายนกหายไผหายขาายเจีบอยู่แบบคือบานคือเมืองคนน่ะพ่อคนหายชาว้ไว้นเลย จังว่าอก่ากนี้เนาะแบบว่าปู้อยู่เพชรหักกินมันแสบแม่มันแสบเลยเนาะเว้เพราะว่าเคยกินเยอะตัวกระติบก็ไม่ค่อยกินไม่ค่อยได้เป่นไรครับมันก็มี่ส่วนจังหวะมันนันะจังหวะกินได้เนาะแม่ทำไม่ไกระเพาะขึ้นก็กินไม่ได้ส่วนไล่มันสิขึ้นยน่ยมหนาพ้นนะพี่น้องวลาหนาพ้นแหลกขึ้นเลยกระโบหูก็กันมันเป็นเนี่ยเนาะ จะเลิกอาหารไม่ค่อยได้นะช่วงช่วงหนกรฝนะย,ยาะยา่จุกพอเราจะกินแล้วมันแน่นแน่นขึ้นมาล้กจุกมาทันทีล้ก เขาห่อนห่อนบวกกับเป็นความเผ็ดวิ่งคุ้นเึ็นไปเลย <laughs> กินตาปากัน nhưng dù thì nó ngay nhưng mà thế để đường thẳng nhưng lò bát vô nhưng mà mươi nhưng mà ยังได้ยังได้กับฟังพี่ฟังน้องเอฟซีสุขส <Rat> ุ坤เด้อร์เพราะไงไม่ไงขอมาติดตามให้กำลังใจครอบครัวบรลุงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อข์ครอบคุณขอบคุณลงมาอยู่มันพรนะยิงมีมีแห้งหือว่าได้ไปยุ่งุ่นกับทีเดย์อัพเดทไทยพี่น้องเบิังคือเก่าหลือพี่น้องนะเบิังสิบผเต็มที่เป็นได้ตัวเรียกงานเนาะ ก็เแล้วขอโทษขอไปน้อพี่น้องทุกที่ทุกคนแต่บุรุงเห็นยังปิดตาดประกันได้ขอโทษขอไปันไว้ตรงนี้อะไร่รูไหมคือจังหวะนี่น้องนะครับที่มีข้ห้าวทาบดินล้นกับกับบ่อีน้องกับคอยพากันสูงดินล้นไป น,น่าแกะเนาะแสบด้วยอาถาลมอ้โหรุดไปนออะไเบ่อตองพิดซ้ำอ่ะ อ่าน้องอิมิ่ไ้อิมมาเด้อพี่น้องกินข้าวแรกน้ำปลาลุงเสิร์กินยางเดียวเลยไหมน ไไวันนี้จะเดมหน้าพระจากรไหมแมนกดไล,ลอีกกดแชร์กดติดตามขับสมซ่องบาลุงแล้วก็ซ่องบาลุงบนหน้า,นา,าแล้วพี่น้องสบายดีกันไ้หพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่